สวัสดีเช้าวันเสาร์ตอนเก้าโมงกว่าๆนะคะ วันนี้พามาชมสวนพริก สวนพริกป้าแตวกับลุงพิษนะคะ ย้ายเบี้ยมาปลูกลงแปลงได้เก้าสิบวัน ที่เห็นอยู่นี้จะเป็นพริกพันธุ์ยอดสน ยอดสนก็จะเม็ดเล็ก สีไม่เข้มนะคะ ราคาพริกสดหน้าสวนตอนนี้ประมาณสามสิบบาทนะราคาจะดีกว่าซุปเปอร์ฮอต ว่าเม็ดเล็ก ส่วนฝั่งนี้จะเป็นพันธุ์ ซุปเปอร์ฮอตนะคะ ปลูกพร้อมกันกับยอดสนประมาณเก้าสิบวัน เก้าสิบวันนี่หมายถึง ย้ายเบี้ยมาปลูกลงแปลงค่ะ กาเบี้ยก็ประมาณสามสิบวัน แล้วก็ย้ายมาปลูกลงแปลงได้เก้าสิบวัน ซุปเปอร์ฮอตราคาก็จะถูกกว่ายอดสน เม็ดใหญ่สีเขียวเข้มน้ำหนักดี เก็บได้เต็มกิโลเร็ว นี่ก็จะเก็บขายได้ตลอด จนถึงประมาณ ใกล้ดำนานะคะ